เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave souls เช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวอุราฮาระแดงตัวนี้นะครับ ตัวที่เพิ่งจะมีกาชาผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้เอง จริงๆก็นานแล้วแหละ <laughs> แต่ผมจะมารีวิวให้ดูนะว่า ทำไมหลายคนบอกว่าโอ้ยตัวนี้เล่นง่ายจังอะไรประมาณนี้นะ ผมก็เลยแบบเอามารีวิวให้ดูสักหน่อยดีกว่า อุราฮาระแดงตัวนี้ครับเมื่อก่อนเคยสุดมาก่อนในสีแดงเลย เป็นตัวเล่นง่าย ปล่อย auto แบบชิวๆเลย ปล่อย auto แล้วหลับไปเลย หลับตาแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็คือชนะเลย เป็นสายตีไกลครับ สังกัดยมทูตนะผู้สังหารยมทูตนะ แล้วก็เป็น ไม้ตายติดสถานะแผลฉกรรจ์เป็นสาย SP ค่อนข้างสูง ค่อนข้างแรง แต่ผมเบิกเนตรผิด <laughs> ผมเบิกเนตรตั้งแต่สมัยที่ว่ายังไม่ค่อยรู้จักการเบิกเนตรนะ ลดคุณทำท่าโจมตีแรง 12% จริงๆควรเบิก SP นะ ทุกการโจมตีครับติดสถานะไฟฟ้าช็อตและแผลฉกรรจ์มีโอกาสติดนะฮะ skill passive ครับลดเวลา สถานะผิดปกติทั้งหมด 100% นั่นหมายความว่าเขาจะไม่ติดสถานะผิดปกติใดๆเลยนะ เดินลงบ่อพิษเดินลงบ่อน้ำแข็งสบายใจฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บล็อกการหลบหลีกของยมทูต ยมทูตหลบหลีกเขาไม่ได้นะ จำนวนหลบฉุกเฉินบล็อกการหลบหลีกดียังไงดีในด่านฟาร์มคัมภีร์หรือว่าด่านต่างๆฮะบางครั้งเมื่อเราตีมอนแล้วมอนมีการหลบหลีกนะสมมุติว่า มอนเป็นยมทูต แล้วเราไม่มีบล็อกการหลบหลีกของยมทูตเราตีไปมันก็หลบได้บ้างหลบไม่ได้บ้างอย่างเงี้ย การบล็อกการหลบหลีกจึงดีมากๆฮะ จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก1ฮะ ability เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20% แรง 40% เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 40% ลดคุณธรรมถ้าโจมตีแรง 12% ฟื้นฟูเมื่อเข้าฟิล 20% ค่อนข้างดีครับอันนี้ สาย PVE โดยแท้ เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง 20% ตีกว้างครับ เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวก1เวลาติดสถานะผิดปกติบวก5วินาที ยกเลิกการศัตรู โอ้โหพลังกดดันวิญญาณเพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติแล้วติดอย่างง่าย แรงครับ แรงสุดๆ มีฮิตแค่หนึ่งก็จริง แต่ว่ามีพลังกดดันวิญญาณเพิ่มขึ้น เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะ มียกเลิกการศัตรู แล้วก็ไม่ติดสถานะ แถมยังมีบล็อกการหลบหลีกอีก คือเล่นได้ค่อนข้างดี ท่า2เป็นแบบติดตามครับ เป็นแบบ อิจิโกะ7ปี แบบไอเซนม่วงฮะ เป็นแบบติดตาม ที่ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวเราไปดูการเล่นกันเลยฮะ พี่มันเปลี่ยนเนตรได้ไม่ใช่เหรอ เบิกเนตรผิด มันก็จริงฮะ แต่ว่ามันต้องใช้คลังค่อนข้างเยอะ แล้วอย่างผมไม่อยากเอาคลังไปเสี่ยงนะ คลังฟาร์มมันก็ไม่ได้ยาก แต่ก็ไม่อยากเอาไปซื้อ เอาไปใช้อะไรที่มันฟุ่มเฟือย อีกอย่างตัวสีแดงที่ว่า สามารถใช้ประโยชน์ได้ เดี๋ยวนี้ตัวใหม่ๆมันมีค่อนข้างเยอะแล้ว อย่างเช่นปู่แดงฮะ ปู่ไฟแดง ก็เลยคิดว่าไม่ต้องเปลี่ยนมันหรอก มาข้างหน้าเดี๋ยวเปิดกาชา เดี๋ยวมันก็อาจจะได้มาเองแหละนะ โจมตีปกติครับ โจมตีไกล เป็นการแบบ ส่งนิ้วไปข้างหน้านะ ต่อไปเป็น skill หนึ่ง ปั๊บ ค่อนข้างไกลพอสมควร ปั๊บ skill 2ครับ เพื่อให้รู้ว่าเป็นการติดตามนะ ปั๊บ นี่ปล่อยข้างหลังเลย แล้วก็ลอยไปข้างหลังได้ เห็นไหม <laughs> ค่อนข้างดีอ่ะ ปล่อยตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะ ปั๊บ ปล่อยตั้งแต่ตรงนี้เลย นะฮะ ลอยไปกลางสนามเลย ต่อไปเป็น skill 3ฮะ skill 3ค่อนข้างที่จะ โอเค แรงพอสมควร ปั๊บ แล้วการโจมตีปกติของเขาก็ค่อนข้างดีนะ ไม่ได้เบาจนน่าเกลียดนะ นี่แน่ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ศัตรูติดสถานะผิดปกตินะ แรงดันวิญญาณเพิ่มขึ้นเป็น 80% โอ้ย เจอมาสกิด ไม่ตายครับ
これっすか？私も気に入ってるんすよ。
มีความคล้ายคลึงกับในอนิเมะพันปีอยู่นะ แต่อันนี้มันเป็นตัวนิยาย
これがあなたの運命ってことっす。
ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่ง แรงตัวหนึ่ง แรงเล่นง่ายฮะ ไม่ติดสถานะ มีติดตาม มียกเลิกการศัตรูฮะ บล็อกการหลบหลีกของยมทูต แล้วก็ แรงดันวิญญาณเพิ่มขึ้นเป็น 80% ระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะ แรงเล่นง่าย เหมาะสำหรับสายออโต้เลย ไม่ต้องกลัวการติดสถานะนะ เดินชิวๆฮะ เดินชิวๆแต่เขาก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เราไปฟาร์มพวกน้ำหอมฟาร์มพวกอะไรเงี้ยเนาะ มันก็เลยประโยชน์การใช้งานมันก็เลยจะออกไปแนวต่อสู้กับยมทูตนะเพราะว่ามันมีบล็อกการหลบหลีกของยมทูตฟาร์มพวก คัมภีร์อะไรประมาณเนี้ย กิลก็ได้นะ สังเวียนพอได้ไหมมันก็พอได้ในระดับหนึ่งแต่ผมว่า สู้ไอตัวพวกสังเวียนโดยตรงไม่ได้หรอก โอเคยังไงครับก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ